สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีเกมสนุกๆ มาให้เล่นกันอีกแล้ว เป็นเกมเกี่ยวกับขนาดของห้อง ลองดูซิว่าเพื่อนๆ จะทายถูกกันไหม ข้อที่ 1 ห้องไหนมีพื้นที่เยอะที่สุด เฉลยนะครับคำตอบคือข้อ 2 ห้อง B ครับคำถามต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆ เรียงลำดับพื้นที่ของรูปทรงจากมากไปน้อย เฉลยนะครับ สี่เหลี่ยมพื้นที่มากกว่าสามเหลี่ยมครับ ใครตอบถูกทุกข้อบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วเจอกันอีกทีตอน2 ทุ่มนะครับ เราจะมาสอนเรื่องการหาพื้นที่รูปทรงเรขาคณิตกันครับ ทางสถาบันได้ทำเกมมาให้เพื่อนๆ ลองเล่นกัน ง่ายมากแค่กดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ ใครได้คะแนนเต็มอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ใครอยากเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์เพิ่มเติม มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส เปิดสอนอยู่ที่ตึกร้านซักผ้า Dr. Tiger ชั้น 2 สนุกเข้าใจง่ายครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ